ดูดวงชาวราศีเมถุน เทวดาเอาของเก่ามาคืนนะครับยืมไปตั้งแต่อดีตชาติ ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเพื่อนเก่า หรืออดีตชาติเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆที่เข้ามาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะได้รับเหรียญทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม จะนำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นเอาจริงเอาจังปัญหาต่างๆมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายทำให้ท่านเป็นยาจกทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำแต่ไม่นานบอกได้เลยว่าเทวดาเอาของมาคืนแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังหรือสิ่งต่างๆความรู้วิชาต่างๆความรู้ของท่านกำลังจะกลับมา เหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชครางวัลที่1 72 ล้านทำไมจะไม่ได้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาจัสติกเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีแบบแผนของมันมีแพทเทิร์นของมันเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแปลว่าเป็นคนมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับได้เจอในสิ่งที่ใช่ ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงใหญ่รักก็หลงมันมีแต่ข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลต่อแต่นี้ไป ระบบสิ่งต่างๆที่จะเข้ามานะครับผมทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุง ท่านได้ออกเดินทางไปตามแบบแผนประเพณีให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต นะครับผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาแล้วที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมันอยู่ยากโลกนี้ นะผม Temperance จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันเกิดความคล่องตัวนั่นเองท่านจะเริ่มคล่องตัวเริ่มสุขสมสมหวังดังใจหมายจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทอง อัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา The Fool บังเกิดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นให้มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญตกตำแหน่ง High Priestess เทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลดลจิตดลใจ เพราะฉะนั้นการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิด นะผมขอทำนายว่าไม่นานท่านจะสามารถชนะกับศัตรูหมู่มารนะผมโดยง่าย เพราะว่าเทพเทวดาคอยเข้ามาสนับสนุนค้ำชูอัศวินขี่ม้าถือดาบ เขาเรียกปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนปราบทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่มีดดาบปักเต็มหลัง นับสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมาลายหายไปสิ้นแล้วถึงเวลาให้ท่านออกมามองการไกลถึงอนาคตนะครับอย่าไปจมปัก นะครับอย่ารู้สึกว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับผมเมื่อถึงเรื่องราวร้ายๆออกไปหมดไปสิ้น นะครับในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Lover ทันที ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงนะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการส่งมอบเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้เลือกโอกาสทองโอกาสดีดาบสองไขว้ เพราะฉะนั้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ นะครับผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายจะพังพินาศเพราะว่าท่านตกตำแหน่ง นับราชสีห์มานอนซบตัก การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง8ไม้เท้านะผมไม่มีสิทธิ์เลือกนะผมปัญหาต่างๆมันเข้ามาประเดประดังท่านก็ลองคิดดูว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาไม่มีสิทธิ์เลือกนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าโชคชะตาของท่านอยู่ก็เจ็บ จะสู้ก็เจ็บนะครับอยู่ก็แพ้จะสู้ก็แพ้เพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็ต้องสู้ตายสิครับครับก็เข้ามาสิครับนะครับอาจจะกลายเป็นผู้ชนะผู้ยิ่งใหญ่ก็ได้เพราะว่าดวงชะตายังมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งหนึ่งดาบเขาเรียกว่าปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ปราบศัตรูให้หมดไปสิ้น เราถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยังการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น นะผมใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณหรือยังไงครับ นะผม ครับดวงชะตาของคุณยังตกตำแหน่งเป็นผู้ให้แต่ให้ด้วยต้องมีตาชั่งนะผมอย่าให้ซีซัวอย่าให้มั่ว นะผมให้คนนี้เอาไปกินเหล้ายาปลาปิ้งให้เขาได้เหมาะสมหรือไม่ไม่เหมาะสมครับ นะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องเลือกคนที่จะให้ นะผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวรักสามเศร้าเกิดขึ้นในโชคชะตา มันเจ็บปวดให้ทำยังไง นะผมแต่ยังไงถ้าท่านอยู่กับตัวเองตกตำแหน่ง Empress ทันทีเพราะว่า Empress ตกตำแหน่งดวงชะตาท่านนะครับทุ่งข้าวเหลืองอร่ามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่นต้นไม้อิงหลังท้องฟ้าสีคราม นะครับอยู่ของเราได้ นะครับผมเอาแล้วเขาบ่งบอกถึงว่าใครบางคนจะเอาค้อนมาทุบตรงกลางหัวใจให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับท่านอย่าไปคิดมากแต่ว่ามันไม่มีอยู่แล้วในการคำว่าไม่คิดมากเพราะในหัวมันมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว การที่ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีตกตำแหน่งเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตาจะเปิด วันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดตกต่ำเบี้ยดิน ในโชคชะตาเหมือนกับเงินที่หลุดลอยออกไป อีกนิดเดียวจะได้แล้วแต่ว่าขอทำนายว่าไม่นานหรอก ครับผมแก้วแหวนเงินทองบารมีวาสนากองรอท่านอยู่แล้วเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายไม่นานหรอก นะพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จนะผมจะนำพาซึ่งความประสมเร็จแต่ว่าเงินที่ได้มานั้นต้องรีบแลกเปลี่ยน เป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนเป็นเครื่องใช้แลกเปลี่ยนเป็นสิ่งต่างๆเพื่อจะได้ต่อยอดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ชะตาชีวิตเหมือนกับเงินเอาไปแลกนะครับอภิสิทธิ์พิเศษตั๋วคิวเพื่อได้รับหนทางพิเศษ มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวนอนไม่หลับครับหนักหน่วงพอตัว แต่ไม่นานนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนจงทำจิตใจให้อ่อนโยนเพื่อจะได้รับส่งมอบถ้วยทองให้แก่ลูกหลานของท่าน หรือว่าส่งมอบถ้วยทองให้กับใครบางคนที่ท่านรักมากที่สุด นะครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะผมได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้สนับสนุนทางช่องได้ครับ นะผมทางช่องจะได้ทำคลิปราศีให้กับท่านมากๆนะครับครับทำนายได้แม่นยำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะรวยรวยรวย ครับสวัสดีครับ